อื้อหือดูดิขาดตัวหนึ่งอ่ะ เออแตกสวยครับจอดนี้ต้องไหลต่อแล้วแหละจริง เขียวเข้าขอส้มมายังไหลอยู่โอ้โหตัวแพงแม่งไม่ลงให้ผมสักตัว สองร้อยโอเค แล้วเปลี่ยนเป็นม่วงเขียวเข้าสวยครับ โอ้โหม่วงไม่ลงให้ผมเลย ไม่ลงให้หน่อยเหรอ สองร้อย เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Aztec Legend นะคุณผู้ชมเป็นเกมของค่าย AMBslot อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มา เกมนี้ไม่ใช่สาวถ้ำนะเป็นหนุ่มถ้ำครับ มาวันนี้ทุน หนึ่งพัน ครับแล้วก็จะมาซื้อฟรีเกมกันนะ นี่ฟรีเกมแต่เป็นฟรีเกมของ bet สิบบาทเลยครับ ห้าร้อย มา มาดูว่าเดี๋ยวจะคุ้มไหมฟรีเกมเกมนี้ ไอสาวถ้ำมันฟรีเกมกี่บาทนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่เกมนี้ห้าร้อยนะ bet สิบบาท หมุนสิบครั้งเริ่มต้นที่คูณสองครับ โอ้โหวายเข้าไม่แตกอุ้ยแล้ววายสองตัวแตกอย่างสวยช็อตนี้ ต้องไหลแล้วแหละเออแล้วมีวายครับไหลต่อฮะสวย อื้อหือช็อตนี้เท่าไหร่ครับ ร้อยสามสิบห้า อย่าลืมนะทุนเราห้าร้อยนะที่ซื้ออ่ะ เออวายเข้าสวยๆเลย ช็อตนี้ไหลต่อโอ้โหสวยจัดคุณผู้ชมแล้วมีวายครับ ไหลต่อป่ะ เขียวขาดไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ ร้อยสี่สิบแปดนะตอนนี้เรามาได้เกินครึ่งทางแล้วครับ โอ้โหคูณสิบหกแล้วนะตอนเนี้ย ขอตัวแพงเข้าเนี่ย ตัวไหนก็ได้อะ ม่วงเขียวเหลืองอะไรมาเหอะ ได้หมดอะตอนเนี้ย คูณสิบแปดแล้วอะ เฮ้ยมาหน่อยพวก โอ้โหไม่มาครับ ไม่มาฮะโอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์ขึ้นไปถึงคูณสิบแปด โอ้โหได้มาสามร้อยเจ็ดสิบขาดทุนไปร้อยสามสิบครับ โอ้แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าแตกสวยนะ โอเคถือว่าเมื่อกี้ ถือว่าไม่น่าเกลียดแต่ก็คือก็ขาดทุนอยู่ดีอะแต่ถ้ามันเป็นฟรีเกมแบบไม่ซื้อก็ถือว่าคุ้มนะครับ มาซื้ออีกรอบ ห้าร้อย ขอสัก ห้าตัวไป ห้าตัวห้าตัว โอ้โหเข้าแค่สี่ขอห้าได้สี่โอ้โหใจดำเกิน มา อีกรอบหนึ่ง รอบนี้ขอไม่ขาดทุนได้ไหม เออไหลรัวๆครับช็อตนี้มาคูณแปดแล้ว โอ้โห ไม่แตก โอ้โห มีวายก็ไม่แตกเมื่อกี้ อื้อหือดูดิขาดตัวหนึ่งอ่ะ เออ แตกสวยครับช็อตนี้ต้องไหลต่อแล้วแหละจริง เขียวเข้าขอส้มมา ยังไหลอยู่ โอ้โห ตัวแพงแม่งไม่ลงให้ผมสักตัว สองร้อยโอเค ได้อยู่ครับ ไม่น่าเกลียดนะ โอ้โห ไม่มา เงียบกริบเลย แตกรอบเดียวเองอะ สองร้อยให้ผมรอบเดียวเองอะ โอ้โห ขาดทุนดิอย่างเงี้ย เงี้ยขาดทุนยับดิครับ มา รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายฮะ ถ้าไม่แจกก็คือจบ แค่นั้น ไป สี่ตัว ไม่สี่หรอก ขอห้ามา มา โอ้โห แม่งให้สี่อ่ะ ขอห้าได้สี่ตลอดเลยวะ รอบสุดท้ายนะคุณผู้ชม รอบนี้ถ้าไม่แตกพันก็คือจบแล้วนะ ตัวแพงมันไม่ค่อยลงอ่ะ ดูดิ โอ้โห วายสองตัวแตกสวยครับ โอ้โห แล้วไม่ไหลอะดิ พอแตกสวยแล้วก็ไม่ไหลให้อ่ะ เอ็ม บี เป็นงี้ตลอดเลยอ่ะ ทรงนี้ขาดทุนยับแน่ๆครับ อื้อหือ ไม่มาจริง แล้วเปลี่ยนเป็นม่วงเขียวเข้าสวยครับ โอ้โห ม่วงไม่ลงให้ผมเลย ไม่ลงให้หน่อยเหรอ สองร้อย โอ้โห ไม่มาจริงครับ โคตรเกลือ หลังๆนี่เริ่มเกลือแล้วนะ ฟรีเกมเนี่ย โอ้โห เหลือสี่ร้อยซื้อไม่ได้ด้วย เหลือสี่ร้อยคุณผู้ชม มา ขอเบ็ดห้าบาทสักรอบ ดูที่จะแตกไหมเบ็ดห้าบาทเนี่ย รอบสุดท้ายแล้ว อันนี้สุดท้ายจริงๆแล้ว ถ้าไม่ได้ผมก็พอละ เหนื่อย ไม่แตกก็เลยอ่ะ มันแตกแบบ แตกแค่ช็อตเดียวแล้วก็หายไปเลยอ่ะ ฟรีเกมอะไรวะเนี่ย แดงเข้า แล้วไหลส้มครับ วายเข้าอีกสวย ช็อตนี้เปลี่ยนเป็น โอ้โห ยังไหลต่อ แล้วไหลอีก ไม่มีตัวแพงเข้าเลยช็อตนี้ <laughs> ไหลก็จริงแต่ไม่มีตัวแพงเข้าเลย ไหลแล้วตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห สภาพ ตัวแพงแม่งไม่ลงให้ผมเลยอ่ะ เปลี่ยนเป็นม่วงดิ โอ้โหเปลี่ยนเป็นแดงโอเคยังไหลอยู่แล้วม่วงเข้าพอดีสวยครับลุ้นฟรีในฟรี ไม่มายังได้ลุ้นอยู่คุณผู้ชมฟรีในฟรีฮะ ยังได้ลุ้นครับ โอ้โหแล้วเข้าฟรีในฟรีเมื่อกี้ ตอนนี้แตกร้อยสามสองฮะ และเข้าฟรีในฟรีอีกครับเพิ่มอีกสิบครั้งมะ เพิ่มอีกสิบครั้งยังได้ต่อชะตาชีวิตเพิ่มครับ ตอนนี้คูณยี่สิบสี่แล้วอะ ขอให้แบบตัวแพงอะตัวแพงเข้าสักช็อตหนึ่งอะตัวไหนก็ได้ ตัวแพงๆอะ เข้าสักช็อตหนึ่งเนี่ยผมว่าแตกพันแน่ๆ โอ้โหแล้วแม่งไม่มาเลยดูดิ โอ้พอเข้าฟรีในฟรีแม่งไม่แตกให้ผมเลยดูดิคุณผู้ชม โอ้อย่างเกลือ ไม่มาเลยครับจะหมดแล้วเนี่ยดูเดียมยังไม่แตกสักรอบเลย เอาจริง โอ้โห โอ้โห กี่ครั้งนะเมื่อกี้สิบสี่ครั้งมาแม่งไม่แตกสักรอบเลยสิบสี่ครั้งอะสภาพ โอ้จบจัดเลยเกม AMB เกมใหม่ไม่เคยแจกเลยจริงๆนะเกมมาใหม่ทีไรแม่งไม่แจกแดกตลอดครับโอ้สภาพ เหลือสี่ร้อยทุนหนึ่งพันพอดีกว่าเฮ้ยไม่มีตังกินข้าว เอาละฮะผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ